สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม M9540 ครับ M9540 เป็นรถเสียบินครับเป็นรถใหม่ครับคันนี้ รถก็เพิ่งออกมาครับ ก็ได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วรถคันนี้ครับ M95 ก็อยู่ที่ประมาณราคาค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ 1,800,000นี่แหละครับรุ่นนี้ งวดย่อยก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 นี่แหละครับ งวดรายปีก็อยู่ที่ประมาณ 180,000 นี่แหละครับงวดรายปี 180,000 นี่แหละครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ตามผมติดตามรถหลายๆคันมาแล้วครับ M9540 นี่เป็นรถขนาด 95 แรงม้าครับรถใหญ่พอสมควรครับคันนี้ นี่แหละครับความแรงของ M9540 ครับ แรงดีใช้ได้เลยครับ M95 นี่เป็นรถขนาดใหญ่นะครับ ของใหม่ทำอะไรก็ดีหมดเลยครับ ทำงานหน้าฝนก็เป็นแบบนี้แหละครับดินจะเหนียวครับ เพราะว่า หน้าฝนนี่รถขุดส่วนใหญ่จะได้จอดหมดแล้วครับ แต่ว่าพวกผมก็ มีนิดน้อยก็ถมไปครับแต่ว่างานนี้ก็ เสียบินครับ เป็นคน รับงานเองครับ อันนี้ก็มาจัด M9540 ให้ดูครับ รถใหญ่ดันดินจะเป็นแบบไหนครับว่าจะมันไหม วงเลี้ยวแคบก็ลำบากแบบนี้แหละครับ เพราะว่าพื้นที่ก็จะคับแคบครับพื้นที่ เพราะว่า มีงานหน้าฝนก็ทำไปก่อนครับ ก็รถละ600พร้อมเกียรติครับ ก็ถือว่าหินหน้าฝนก็จะแพงกว่าหน้าแล้งนิดนึงครับ ก็จะแพงกว่ากันประมาณ50 บาทนี่แหละครับ สำหรับรถใหม่ๆอย่างนี้ก็ปีละ180,000ครับหนักไม่หนักก็พิจารณาเอาเลยครับ FC ทุกท่าน ปีละ180,000นี่ผมว่า ถ้าไม่เก่งจริงๆไม่รอดนะครับ เพราะว่าเสียบินก็เป็นเถ้าแก่ไร่อ้อยครับ ก็สบายครับ งวดปีละ180,000ครับ ถ้า ไม่มีงานตัวเองก็ ผมว่า ไม่น่ารอดครับ สำหรับ คนไหนที่ คิดจะเล่นนะครับต้องมีงานส่วนตัวครับ ต้องมีไร่อ้อย หรือ ใช้ในงานตัวเองที่รับจ้างเรื่อยๆครับถึงจะรอดครับเพราะว่างวดถือว่าแพงพอสมควรครับ แต่ว่าถามผมก็ว่าน่าเล่นครับเพราะว่าเป็นรถรุ่นใหญ่ครับ สำหรับ M95 นี่ เป็นรถใหญ่พอสมควรครับ ถ้าเทียบกันกับ Ford ก็ 7740พุ่นนุ่นแหละครับรุ่นเสียมืดนุ่นแหละครับ ความใหญ่ของเขาครับ ก็ใช้ใบมีดกดกลับคืนครับ เพราะว่าพื้นที่ครับแคบก็ จะลำบากครับ แรงดีใช้ได้เลยครับ เกียดไปก็ใช้ใบมีดลูบกลับแบบนี้เลยครับ เกียดไปด้วยลูบกลับไปด้วยครับ วิธีการเกลี่ยดินก็ใช้แบบนี้แหละครับใช้ใบมีดกดลูบกลับแบบนี้แหละครับถึงจะสวยครับ นี่แหละครับจัดเต็มใบมีดเลย ทำงานหน้าฝนก็ลำบากแบบนี้แหละครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ารถจะเหนียวครับจะทำยาก เกลี่ยไปด้วยก็ใช้ใบมีดลูบกลับไปด้วยครับ จัดเต็มใบมีดเลยครับ เสียงท่อดังเพราะมากครับ รุ่นนี้4สูบนะครับ M95 นี่รถใหญ่ก็ขนาดเครื่อง4สูบครับ มาดูความแรงของ M95 กันต่อเลยครับ ก็ ค่อยๆเกียดไปครับเพราะว่าพื้นที่ครับแคบก็ จัดเต็มสูบไม่ได้ครับ4สูบครับเครื่องรุ่นนี้ครับ ก็ น้ำมันก็ตีไปเลยครับวันละพันครับ เพราะว่าเป็นรถรุ่นใหญ่ครับ ก็จะกินน้ำมันก็รถรุ่นเล็กครับ นานๆได้เจอรถใหญ่ๆดันดินสักทีครับ วันนี้ก็เลย มาเก็บภาพบรรยากาศของทำงานหน้าฝนให้ FC ทุกท่านได้ดูครับ ทำงานท่ามกลางสายฝนครับ ฝนก็ตกไปด้วยครับก็ทำงานไปด้วย จัดเต็มสูบครับ นี่แหละครับ เป็นรถใหญ่ๆแบบนี้ก็ ทำไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นรถใหญ่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถเล็กนี่ทำงานกับหน้าฝนแบบนี้ต้อง เป็นงานหนักพอสมควรครับ ของใหม่ก็เสียงเครื่องก็แน่นดีครับ เสียงเครื่องนี่จะแน่นมากครับเพราะว่าเป็นรถใหม่ครับ ดูเลยครับ M9540 นี่ ถือว่า เป็นรถที่ใช้งานดีพอสมควรครับเพราะว่าบ้านผมก็เห็นกันหลายคันแล้วครับสำหรับ M95 นะครับ ก็ใช้งานดีครับเพราะว่ารถรุ่นใหญ่แบบนี้ก็ใช้งานในงานหนักๆแบบนี้ได้สบายครับ ถ้าเป็นรถเล็กก็จะลำบากครับ ถ้าเป็นรถใหญ่แบบนี้ก็พอทำได้ครับ ดินก็จะเริ่มเหนียวแล้วครับ ขนาดเป็นหินนะครับเนี่ย ผมว่ายังทำยากเลย พื้นที่ก็คับแคบครับ เพราะว่า M95 นี่ รอบวงเลี้ยวของ M95 ก็จะ ใหญ่ครับ เพราะว่าสำหรับพื้นที่คับแคบแบบนี้ก็ จะเลี้ยวยากครับ ไม่เหมือนรถรุ่นเล็กนะครับ ข้อเสียของเขาก็เกรดดินแบบพื้นที่คับแคบแบบนี้ก็จะลำบากครับข้อเสียของเขาครับ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นเล็กนี่จะคล่องตัวครับ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่กว้างๆก็ยกให้เขานี่แหละครับ ดูดิครับดินก็จะเหนียวแล้วครับ เอาด้านหน้านี่จะลอยตลอดเลยครับ ขับเคลื่อนตลอดเลย แรงดีใช้ได้เลยครับ แถวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคูโบต้าบ้านดุงแหละครับ แถวบ้านผม ก็เป็นรถยอดฮิตครับสำหรับ คูโบต้าครับแถวบ้านผม ก็จะมีกันเยอะครับ แต่ว่าถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถเก่านี่ ห้ามเกิน 5,000 ชั่วโมงครับ ถ้า 5,000 ชั่วโมงรุ่นนี้ก็ จะได้ซ่อมบ่อยครับ ดินก็จะติดใบมีดแล้วครับ ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ